วันนี้เราจะพาไปดูแปลง แปดสิบ ตารางวาครับ พร้อมบ้าน อยู่ในเขตชุมชนครับ ในวันนี้
แล้วครับนี่ปรุงเกลือนี่ว่า
นี่ครับเข้าซอยข้างวัด
ปรุงเกลือคนบอกปรุงเกลือดูเลยเนาะ
ซอยสี่ครับ ร้อยเมตรประมาณร้อยเมตรนะครับ
เจ้าทินอย่าง เจ้าทินบรรลุเจ้าทิน หวานลุมด้วยนะ
เลี้ยวซ้าย อืมมาประมาณหนึ่งร้อยเมตร นี่ครับถึงแล้ว โอเค นี่ครับที่ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชน มีบ้านคนล้อมรอบเสาไฟครับ เขตชุมชน ที่จะอยู่ ลาดลงนิดหน่อยครับ ครับมีตัวบ้านอยู่ บ้านเป็นไม้ฝาเชอร่า สามารถแกะมารีโนเวทอะไรได้อีกครับ หลักโฉนดก็จะมีอยู่ตรงนี้ครับ หลักโฉนดทั้งสี่มุม ครบ น้ำประปาครับ เดี๋ยวเปิดตรงนี้ก็ ใช้ได้เลยครับ ครับ น้ำไหลอย่างแรงครับ ปิดก่อนครับ เราจะต่อท่อใหญ่ก็ได้ครับ ครับเขตก็อยู่แนวนี้นะครับ ตัวบ้านอยู่ หลักเขตก็จะมาอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาขึ้นดูตัวบ้านครับ ตอนนี้พามาดูหลักหมุดก่อน ครับกับอีกหมุดก็อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับมีพวกต้นมองต้นไม้อะไรอยู่ต้นลำไยกับ นี่ครับกล้วยไม้ กับต้น มะม่วง ลำไย ส้มโอ ส้มโอเนี่ยจะเป็นของบ้านฝั่งนู้นครับแต่กิ่งมันเย้ยมา ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ครับ กับกว้างมากครับด้านหลัง ที่จริง ทำรั้วถมดินแล้วขยับบ้านมาข้างหลังครับ ข้างหน้าจะได้กว้างมากครับ นี่ครับหลักโฉนดอีกหลักก็จะอยู่ตรงนี้ ครับก็จะอยู่ประมาณนี้ ห้องน้ำเก่า ครับกับหลักเขตก็จะอยู่ตรงนี้อีก ตามรั้วเดิมเลยครับ กับอีกหลักหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ นี่ครับโอ้ย นี่ครับอีกหลักหนึ่ง อยู่ตรงนี้ครับ เพื่อนบ้านก็ เยอะครับ ในบ้านนี้ก็เพิ่งจะสร้างใหม่เริ่มสร้าง นี่ครับอยู่ตำบลดอยลาน ท่อระบายน้ำใหม่ครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูตัวบ้านครับ นี่ก็มีต้นลวก อยู่หน้าบ้านกับต้นมะขาม ต้นอะไรไม่รู้ครับ ผักเฮือก <laughs> ไปใส่ทางไหนน่ะ อ๋อ นี่ครับตัวบ้าน จะเป็นไม้ฝาเชอร่า รีโนเวทใหม่ได้ครับ ไม้ฝาเชอร่าเพิ่งจะเปลี่ยนใหม่ นี่ครับ แล้วโครงข้างในจะเป็นไม้ ใต้ถุนบ้าน ใต้ถุนบ้านก็จะเป็นไม้ครับ ไม้กระเบื้อง ครับตัวบ้านก็จะประมาณนี้ พื้นก็จะเป็นพื้นไม้ ก็ตามสภาพครับ ผุบ้าง ใช้งานได้บ้างครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้หนาหน่อย นี่ก็เป็นห้องน้ำ นี่ก็จะเป็นห้องครัว ไม้ข้างบนก็จะดีอยู่ ไม้ข้างบนนี่สามารถนำมาใช้ได้เลยครับ พื้นนี่ก็จะ ได้ใช้เป็นบางส่วน ฝั่งข้างหลังจะเป็นไม้ ตรงนี้จะอยู่ห่างจากสนามบินประมาณสามสิบ สามสิบห้าโล ห่างจากตัวเมืองประมาณสามสิบโล ครับต้นมะขาม กับไอ้ต้นน้อยหนา ต้นนี้ต้นน้อยหนาครับ แต่มันไม่มีใครกินแห้ง ตายคาต้นหมดเลย น้อยหนาลำไยแล้วก็ ต้นอะไรเนี่ย อ่า ต้นอะไรจำไม่ได้ กล้วยไม้ครับ ครับก็น่าจะประมาณนี้ครับ นี่ก็ห้องน้ำ นี่ครับต้น มะลิดไม้ มะละกอ เนื้อที่บ้านจะอยู่ประมาณแปดสิบตารางวา ถ้าปรับที่ถมดินอีกสักหน่อยก็ สวยเลยครับ ครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผม ส่งไว้ท้ายคลิปครับ โอเคครับ